สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับข้าวปุ้นนะคะ ในเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อศักยภาพในการสร้างรายได้บน Facebook สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาหน้าออกกล้องนะคะ มายืนยันตัวตนนะคะ ใครแวะผ่านมาฝากเคาะจบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีปัจจัยตัวไหนบ้างนะคะ 1ก็คือการมีส่วนร่วมของเพื่อนๆบน Facebook นะคะ คือมีการโต้ตอบกับเนื้อหาของเรานะคะ บ่อยเพียงใด รวมถึงการแสดงความรู้สึกกดไลค์กดใจกดโกรธกดแชร์ และการคลิกบนโพสต์ของคุณ นี่ก็คือการมีส่วนร่วมต่างๆนะคะ ในช่อง ของเรานะคะ มาดูข้อที่2กันนะคะทุกคนให้เราสร้างเนื้อหา ที่เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ให้ความบันเทิง ให้สร้างแรงบันดาลใจ และมีคุณค่ากระตุ้นให้เพื่อนๆนะคะ รู้สึกอยากแชร์โพสต์ของเรานะคะ อยากแสดงความคิดเห็นอยากแสดงความรู้สึกต่อโพสต์ของเราคลิปของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือข้อที่1นะคะเมื่อกี้ มาถึงข้อที่2นะคะ ความเป็นเนื้อหาต้นฉบับนะคะคือเนื้อหาที่เราทำคลิป เองนะคะทำภาพเองเราเป็นผู้ถ่ายทำเองไม่ได้ตัดแต่งเยอะจนเกินไปเช่นใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์เยอะใส่เพลงที่มาจากข้างนอกพอมาโพสต์ขึ้นว่าเราเป็นเจ้าของเสียงเพลงตรงนี้ทำให้ยอดการเข้าถึงน้อยนะคะหรืออาจผิดกฎการสร้างรายได้ได้นะคะหรือเขาเรียกว่า เป็นโฆษณาแฝงหรือลิขสิทธิ์ที่แฝงนั่นเองนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะทุกคน ข้อที่3ความเชื่อมั่นที่ Facebook มีต่อช่องของเราคือเราทำตามกฎของการสร้างรายได้จากเนื้อหาที่เราสร้างมีความเป็นต้นฉบับสูงคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้รับชมว่าจะได้รับความรู้ความบันเทิงแง่คิดแรงบันดาลใจแรงผลักดัน ทำให้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่องอันนี้นะคะก็คือเป็น3หัวข้อย่อยๆนะคะที่เป็นปัจจัย ต่อ ศักยภาพในการสร้างรายได้บน Facebook หรือที่เรียกสั้นๆว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาที่เน้นให้คลิปให้โพสต์มีเนื้อหาสาระ และเน้นการเข้าร่วมในการเข้าร่วมในที่นี้หมายถึงการที่เรามามีปฏิสัมพันธ์ในช่องของตัวเองรวมถึงช่องของคนอื่นด้วย ให้เป็นแนวเชิงคิด สร้างสรรค์นั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห ไม่มีคนเข้ามารับชมณตอนนี้เลยนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ นานๆถึงจะ หลายวันแล้วที่ไม่ได้ ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ จะมี ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้นะคะไงก็จะแล้วแต่นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย